ทุเรียนหมอนทองอุบลแก่จัดเมล็ดเล็กลีบ เนื้อไม่เละรสชาติหวานมัน เนื้อทุเรียนสีเหลืองทองอ่อน เนื้อแห้งไม่แฉะติดมือ เมล็ดเล็กเนื้อหนา ทุกคนยกให้ พันธุ์ทุเรียนหมอนทอง เนื่องจากปลูกในบริเวณพื้นที่ภูเขาไฟโบราณ แถบเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นดินที่ผุพังมาจากหินบะซอน ดินจึงมีลักษณะเหนียวสีแดง ระบายน้ำดีมาก มีธาตุอาหารชนิดต่างๆ ที่จำเป็นต่อพืชในปริมาณสูง และเกษตรกรใช้น้ำใต้ดินที่มีความลึกมากกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ในการให้น้ำผลไม้ จึงส่งผลให้ได้รับแร่ธาตุครบถ้วน ผลผลิตที่ได้มีรสชาติดี นอกจากนั้น ด้วยลักษณะสภาพภูมิอากาศของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ไม่ชื้นจนเกินไป แสงแดดที่มีความเข้มแสงสูง และพืชได้รับแสงต่อวันที่ยาวนาน ทุเรียนจึงดูดธาตุอาหารจากดินมาช่วยสังเคราะห์แสงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เนื้อทุเรียนที่ได้จึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุ อาหารและวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เกิดเป็นทุเรียนที่มีคุณสมบัติเฉพาะ